ได้ละหือหือเขาไม่หยังดึงหูมัน ดึงหูมันเนี่ยดึงหูมันเนี่ยมันดื้อหลายเนี่ยดึงหูน้อยๆมันเด้อเนี่ยดึงหูน้อยๆมันเด้อเนี่ย ดึงเด้อเนี่ยฮะ ดึงหัวมันเด้อเนี่ย เอื้อนน่ะเอื้อนน่ะ สู้อีก สู้อีก สู้อีกบ่ฮะ สู้อีกบ่ฮะ หืม หืม ดึงหูด้วยเนี่ยแห้งหู สู้เหรอ สู้เหรอ นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ ดึงหูกัดเกือบดึงหู ดึงกัดเรากัดแล้วดึง ดึง ดึงหู ดึงหูเนี่ย ดึงหูเนี่ยดึงหูเนี่ย ดึงหูเนี่ย ดึงหูเนี่ย ดึงหูเนี่ยเป็นไดดึง เอื้อนเนี่ยเอื้อน เอื้อนเนี่ยดึงหูตัว ดื้อก็ดึงหูตัว ดื้อก็ดึงหูนั่นแล้วเนี่ย เนี่ย นั่นเนี่ยเอาสู้อีกเหรอ เอาเอาสู้อีกนั่น นั่นน่ะ นั่น นี่ดึงหูได้แล้ว ดึงหูได้แล้วสู้วะ ดึงหูได้แล้ว ดึงหูได้แล้ว ดึงหูได้แล้วสู้เหรอ สู้เหรอ สู้เหรอ เออ เออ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  เออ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  เออแล้วกัดแห้งมันเจ็บเออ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  เออ เออกัดแห้งเลยเออเออเออยอมแล้ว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 เผลอบ่เผลอบ่เผลอบ่เผลอนี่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 จับหูได้แล้วนี่นี่ นี่จับหูได้แล้วนี่ จับได้แล้วนี่ จับได้แล้วนี่ จับหูได้แล้วนี่ นี่นะ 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 จับหูได้แล้วนี่นี่นะ นี่นะนี่นะนี่นะ นี่นะ นี่นะ เนี่ยมาเออ เออ เออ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  เออเอออยู่กันแห้งเลยเออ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  เออ เออเออ เออ เออเออเออ เจ็บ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  เออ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  เออ เออเออกัดดึงหูกันนะดึงหูกันนะคือกัดดิฮะดึงหูกันนะนี่หืม หืมหืม เฮ้ยเขาบอกกัดมือปู ดึงหูนะ ดึงหูกันนะ ดื้อ ดื้อว่ะยอมบ่บัดนี้ยอมบ่ ยอมบ่ โอ้ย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  โอ้ย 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 โอ้ยบัดดึงหูเจ้าของบัดเจ็บบัดกัดมือผู้อื่นบัดหูเจ้าของเจ็บสิเออเอาอีกแล้วเออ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  เออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเออเออเออโอ้ย โอ้ย โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว กัดมือเขาอีกแล้วดึงหูอีกซะเนาะ ดึงหูอีกซะเนาะ ดึงหูอีกซะเนาะนี่นี่นี่ดึงหูหู ดึงหูนั่นนะแพ้เออเออบ่ดึงนะบ่ดึงนะบ่ดึงนะไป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 เออ เออไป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 เจ็บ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  เจ็บไป ไปห่วย มันเจ็บเอ้ยมันเจ็บมันจับกูมันเจ็บ ดึงหูมันดูสิมันเจ็บบ่นี่เจ็บบ่ เจ็บบ่ เจ็บบ่ นะเจ็บบ่เจ็บบ่เจ็บบ่ หืม เจ็บบ่เจ็บบ่บัดนี้ โอ้ยหันหยอกแล้วล่ะโอ้ยหันหยอกแล้วล่ะ โอ้ยหันหยอกแล้วล่ะ โอ้ยหันหยอกหันเล่นน้ำแล้ว หันเล่นน้ำแนวหันเล่นน้ำแนวละ หันเล่นน้ำแนวนี้บ่เล่น เศร้าเล่นละ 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 เศร้าเล่นน้ำแล้ว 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 เศร้าเล่นน้ำแล้วนี่ เศร้าเล่นน้ำแล้วเล่นเจ็บ เล่นก็เล่นเจ็บนี่ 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 มันคือกัดดีเถอะหืมกำปากไว้กันนะกำปากไว้กันนะเป็นได้บัดนี่ หืม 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 หืมจับปากไว้แล้วเป็นได้บัดนี่ หืม เขาเล่นแล้ว